หารเทียงครับพี่น้อง
ป๊าดโถ
แมงเหนี่ยวแมงระงำครับพี่น้องแมงคอนลงห้องกลางที่ไถไปซ้อนแมงนี่นะแมงอันแมงอีด ตอนนี้มีท่านได้สีสันมาเลย
ทันได้ใส่ผักก็ยังงาม
ป๊าดโถ
พี่น้อง
สุกแล้วครับได้ลูกสาว น้อยครับออมเสื้อเดียวนี่ละกบน้อย3ตัวพี่น้องโอ้คือเป็นตาแซ่บจะเสือเจียวนี่ก็แล้วกัน
อุ้ยเหนียวตุยๆดีเถอะครับผม ตาแซ่บบ่ครับท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง น้อยกำลังว่าจะเอาเข้าไปขายครับเห็นได้ขายน้ำมูจักเธออยู่ พอได้ค่าปุ๋ยค่ารถไถครับ มีหลายดอกครับ10 กว่าถุงบ่อย่างนี้17 18ถุงครับกับยังทางในพอ10บ่ เราได้เหมาอีเทลนึงครับพี่น้องจังระเบิดเอาไปเที่ยวเดียวคือเรามีมดดอก เสือไปซับนี้ซะก่อน พุ่นละไปลงสีใหญ่วัดบัวขาวพุ่นละครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ข้าวกิโลละจักบาทครับพ่อครับ
เห็นเพิ่นติดไว้เมื่อวานนี่พอเล่นกาย14 บาท 50 ตังค์บ่ลูก้
โอ
เขาเปิด
ถือว่า
เขากอขอครับพี่น้องเนี่ยนะ
อืม
ขั้นข้าวเจ้ามัน15บ่ประมาณนี้แหละ ไปพี่น้องไปขายข้าวก่อน โอ้ฮ้อน <laughs> คันมีใจเอาอีดีนี่ไม่ได้กินได้หรอ <laughs> หารเที่ยงครับพี่น้องพอดีพี่เคยเพิ่นนั่นซ้อนอยู่นี่แหละครับวาง 3-4 โมงเช้าหัน ตอนพอน้อยเอาเข้าไปขายละ นี่เด้ครับเพิ่นใดเฮอ
ป๊าดโถ
แมงเหนี่ยวแมงระงำครับพี่น้องกับแมงอีดนะครับ ตัวยาวๆนี่
แมงอีดก็มีเด้อครับพี่น้องนี่
แซ่บสุดก็คือแมงอันนี้ละพี่น้อง
ยำแตกโปเปโปเปครับ
แมนตัวละบาทก็พอซื้อนี่นะมันได้ความแซ่บความมันความหอมนะเลยละคันพี่น้องผู้เลยเคยได้กินละคือเพราะรสชาติของมันครับเวลาเราหอมสุกออกมาแล้วเนี่ยยำแตะตบหอมไว้ ก่อนเอาคำเข้าซ้อนดอกก็ได้ครับพี่น้อง
พ่อครับคำถามเลยครับไอ้ แมงระงำนี่ใหญ่ขึ้นมาสิ ไปเป็นแมงปอแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นลูก
แล้วแมงอีดล่ะครับ
พ่อมีหัวจักตัวนี้จักไปเป็นแมง
อืม
<laughs> แต่ว่าเพิ่นนี่ไปเป็นแมงปอแมงน้ำโมผู้ไทยห้องที่มันบินเซินอยู่นะหล่อเดินรอบเลยล่ะครับ
อ๋อ
ตาโตโต โตสีเรียวๆยาวประมาณนี้แหละเนาะ บินฟิวฟิว
อืม
นำก็แสดง ว่าเพิ่นลงมาไข่ไข่แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ ละอ้อมกินกับข้าวเท้งยายปางกำลังดังไฟไว้ทา พอดีไปขายข้าวกลับมาแล้วกับห่วยพอดีตัว
ได้จักบาทแล้วครับพ่อครับ
เนี่ยลืมเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ เอาเข้าไปขาย30ถุงปุ๋ยครับได้เงิน 13,000 3,100
อืม
13,100 บาท
ถือว่าหมานแม่นบ่นี่ครับพ่อ
ก็พ่อไปพ่อมา
นี่
ดีกว่าสู้ปีสู้ปีมันขาย8-9 บาท10 บาท
อืม
ปีนี้ได้ขาย14 บาท 50 ตังค์คือส่งสี สมดุลเดียวกับปุ๋ยอยู่ครับ
โอ้ได้กินได้อย่าง
ปีกายนี่ห้อยปุ๋ยเท่าเลยละสอบละ1,400ได้ขายเข้าโลละ10 บาทโอ้ห่างเดียวหลายแท้สนอง ปีนี้อย่าสูสีเดียวอยู่ครับพี่น้องพอไปพอมา มีได้หลายพอได้ค่าปุ๋ยกับค่ารถเกี่ยวครับหรือหันก็คือกินครับ จ้างรถเกี่ยวกับปีนึงก็หลายบาทอยู่รถไถแน่
อืม
เอาบัดนี้เราไปหาเก็บผักก่อนครับพี่น้องแล้วอ้อมเสื้อผักอีเลือดนี่ละ เข้าเบือกับแซ่ไว้วังนึง น่าจะตำได้ละ เอาเลิกว่าใหญ่ โอ้มองเก่านี่แหละครับพี่น้อง
หม่องเก่าหม่องเดิม
ผักแบบมีค่อยงามปะเลอพอได้ซื้อครับสำนี้ก็ได้กินหอมนั่นละผักอีเลือด เบอร์แก่เบอร์อ่อนก็เสื้อเดียวไปนี่แหละบัดไปอ้อมแล้วก็ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง มีทันเด็กโคเสือหญ้าเอาหญ้าเอาไปเลยอ่อนแล้วเสือฝุ่นให้มันจักหน่อยมันยังละงาม
อันนี้เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ พ่อครับบ้านพ่อเอิ้นอันนี้ว่าจั่งใดนี่ครับ
ฮะ สิเลอลูก
นี่ครับพ่อครับอยู่ยอดม่วงนี่ครับ
โอ้ยแม่นบงบ่โอ้มีแม่นมันเป็นไข่แมงม้านี่
บ่ อ๋อ
ไข่แมงม้าแมงอัน เพื่อเล่าจักหลอกห้องว่าแมงเผลอละอัน
กินได้บ่ครับพ่อครับ
ขาสีโทกเทกจักหน่อยขาน้ำๆนะ
อืม
ห่วยจักพ่อก็มีเคยกินไข่มันจักเธอลูก
ครับพ่อ
โตมันเคยโคกินอยู่เด้ยามมัน ไปหาการตักกะแตนก็เก็บติดเดี๋ยวมามันโคแซ่บ
ครับ เดี๋ยวไปหาเก็บผักอีตูก่อนครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บรรยากาศโล่งๆครับนี่ครับเป็นมื้อส่งของทางร้านพ่อน้อยซอยเดิมนำพร้อมครับผม จุพุ่นกับทางทีมงานก็กำลังแพ็คของอยู่ครับผม
เอาหญ้าขอนี่เอาก่อน เนี่ยโอ้นี่งามแล้วเด้อพอรุ่นกำลังงามแล้วมีท่านได้ซื้อฝุ่นซื้อปุ๋ย ถ้าหมดฝนก่อนสันดอกดินมันเป๊ะโพด พอรุ่นแม่ตู้เอามาเฮอครับผักตำลิงผู้ไทยห้อง
ตำลึงครับ
ภาษากลางตำลึงผู้ไทยว่าผักตำลิง ผักอีตูพี่น้องหอมเสื้อแมงละงำ แมงเหนียวแซ่บๆมื้อเที่ยงนี่ล่ะก็มีกบน้อยอยู่ 2-3 ตัวแล้วได้ฟักเสืออยู่แล้ว ครับพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่ง สินค้าที่เราส่งออกให้พี่น้องมื้อนี้แหละครับนี่ที่ของนี่ละ ส่งบ่ายๆนี่รถเพิ่นก็มารับแล้วครับนี่ แจ่วแมงดาปลาล่าบองครับผมแล้วก็มีหอยปลาแห้งรอบนี้หมดบ่ลูก
แม่นครับพ่อครับ
เพราะว่าช่วงยาพายุเฮาเพิ่นหาปลาเพิ่นมีได้ น่าจะเป็นรอบหน้า อันนี้ของอัน
Lazada กับ Shopee ครับพ่อครับ
โอ้ของ Lazada บ่เนี่ย
แม่นครับ
อันนี้กล่องใหญ่เนาะของไปประเทศนอกบ่นี่
ส่วนมากประเทศนอกเพิ่นก็สิสั่งแจ่วบองแจ่วแมงดาครับผมไป
คือเพิ่นละสั่งผ่านไปหาพี่น้องเพิ่นเทื่อนึงแล้วพี่น้องเพิ่นอย่างละส่งไปเนาะแม่นบ่ลูก
อ๋อ
แม่นเด้เนาะ
แม่นๆครับพ่อครับ
ถ้าเฮาส่งเองมันค่าส่งมันสูง
ครับ
คงละมีไหวครับพี่น้อง
เพิ่นสิมีตัวแทนส่งออกนอกประเทศ
เพิ่นมีตัวแทนส่งครับประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่มาอุดหนุนทุกคนละครับผมหรือว่าผู้กำลังเบิ่งอยู่ก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนคือเก่าละครับ
นี่
สินค้าและส่งออกมานี้ครับนะ3 มื้อต่อครั้งครับ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวพามาจอบเบิ่งแม่เป้งครับ กำลังเห็นอย่างนี้เนาะ <laughs> สวัสดีคร
เมียหาสู่กินรัถ
บ <laughs> เดี๋ยวสิเจียวไข่มาสู่กินนะครับ
เอาลงแล้วเอาแก้วใส่
เราตำมันนี่ไว้ก่อนครับพี่น้องกระเทียมกับหอมแดง
เอาแก้วเจอ
เสื้อกับเรามีท่านได้เสื้อหลายได้ดูสาวเรากินน้ำมีได้ครับพี่น้อง
แบบสองระบบ
เราเสื้อ จักสองหน่วยแล้วเราตำไว้เสื้อทีหลังคือเก่าละครับ ความจริงก็มีได้เอสสูตรนั่นหรอกแต่ว่ามันก็ไปตามเหตุการณ์ครับ <laughs> กษัตริย์ลูกสาวก็ไม่ได้กินน้ำออกเสื้อสองหน่วยนี่แหละ เพิ่นแห่งเยอะปลาออมแมงละงำ แมงเหนี่ยว
ค่อยๆเด้อ ฮะ ใส่ตะไคร้ก่อนเด้อพี่น้อง
เพิ่นเอาดงเฮาๆแหน่เพิ่นน่ะฝนไว้เฮอเอาดง
มันเห่าแล้วนั่นน่ะ
บ่
เที่ยมันบาดมือเด้ไผรับผิดชอบ
ส่วนมากมีแต่มีเฮาได้บาดมือเฮาแท้มันเฮาปาดค่อยๆมันก็ได้นะ
อันนี้มีฮอตตกกบน้ำพร้อมครับนี่ครับ
แม่นใส่กบนำเด้อพี่น้องมันจั่งแซ่บ ข้าวเบื่อให้เด้อ
ได้เลย
ใส่พร้อมกันเลย
ตามเพื่อแต่ละเฮ้ยใหญ่ปางเป็นคนอ้อมครับพี่น้อง
จะเป็นคนปรุง
เป็นหอมแดงกับกระเทียมครับวันนี้เราตำข้าวเบือไว้ครับพี่น้อง เอาหมดเลยป่ะจ๊ะ
เอาหมด
เนาะแบบปวดตัวเนาะ
แม่น
แบบจำคุยทิศคำเข้าเลย
ใส่แล้วลูกผงชูรสเรา
ปรุงรสชาติก่อนครับผม นี่ครับผงชูรสเกลือปลาแดก3อย่างครับผม
เตรียมรสชาติ ใส่เกลือ
นี่ ปลาแดกตอน
ปลาแดกได้ขายดีดี
ปลาแดกตอน
เบิ่งนะ ใส่หมู่บ้านเมื่อก่อนบกล่ะ
แซ่บพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
บอกเลยว่าแซ่บ
นัว
ใส่เห็ดกับข้าวตำบักหุ่งนี่โอ้ยแซ่บคักขนาดครับ
แม่น ใส่ปลาแดกแล้วบ่ค่อยได้ใส่น้ำปลาเดะ
เพราะว่าปลาแดกมีความเค็มอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ
แม่น
เสิร์ฟพื้นปรุงก็ได้
มันนัวแล้ว
นะ
เอาน้องเอ้ย
สองน้ำแหละ
พ่อน้อยเอาน้ำใส่น้ำแหน่เด้อตำแหลกแล้ว
เออ
พี่น้อง
ตะออนซอนอีหลีครับหลายคักหลายแน่ครับผม ถิ่มเอ้ย
อ่อมใส่กัน
โอ้เปิดโป้งเข้าตาบางอย่าง
ผู้ลาวอาจสิเอิ้นแมงระงำ ผู้ไทยอาจสิเอิ้นเหนี่ยวประมาณนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ
เอิ้นบ่คือกันเดะ
อันนั้นก็เอิ้นแมงอีดคือกันอยู่ครับ
แม่นคันแมงอีด
ไอ้ตัวแต่ว่ากัดเจ็บเด้อ
เก็บปิดเลยเด้อลูกเอ้ย
กัดเจ็บอยู่เด้ครับผมแมงอีดครับผมอย่าให้กัดเด้อ
เอาน้ำมาเสิร์ฟเฒ่า
เบิ่งนะครับผม
เดี๋ยวได้เธอกระล่นก่อน
นี่ได้จับมาก่อนครับ
มันไม่เนียนก่อน
ครับ
กฐินน้อยมักแล้วเด้
นี่ครับแมงอีดครับเอ้ยกัด
แน่นั่นน่ะ
กัด
อืม
สะดุ้งอยู่เด้ครับ
เขาเจ้า
เอาใส่พร้อมกันเลยบ่ครับ
แม่นลูก
เสื้อความเดียวเลยลูก อ้อมแมงเหนี่ยวแมงระงำ
อืม
เพราะว่าแมงอันนี้มันสิบ่มีรสบ่ได้คั่วได้หยังแม่ลูกมันสิบ่คาว
ตัวนี้ ก่อนใช้ควายไถ ใช้ควายไถหดนาเวลาน้ำมันแห้งคอนลงห้องกลางที่ไถ ไปซ้อนแมงนี่นะแมงอันแมงอีดนี่นะ โอ้บาทละ2-3ตัวเอาอยู่หั่นแหละหลายบาทก็ได้หลายตัว
อืม
ขะล้นพี่น้องขะล้น ไปใส่ไฟแบบนี้ลูกไป ไฟก็ได้ที่เด้อพี่น้องเอ้ย คือรอให้มันเดือดซะก่อน เราก็ใส่ผักลงไป
แม่ปางว่านี่บ่ได้สุกยากหรอกครับผมแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
แม่น แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วข้าวเบื่อหอมสุกนี่ก็แม่นโลด
<laughs> เร่งไฟนำพร้อมบ่ครับแม่ครับ
แม่ใส่ถ่านนั้น
อ๋อ
นี่เป็นผักคำพูผักอีเลิศเด้อครับพี่น้องนี่ผักอีตูครับ อันนี้เป็นผักกระแยงครับ เสือเดียว3ผักครับ
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้มีท่านได้สีสันปันเลยเด้อเพราะว่ามีท่านได้เสิร์ฟแก้วครับเสิร์ฟหมักหนึ่งสองหมักครับ
ทันได้ใส่ผักก็ยังงาม โอ้ บ่สีจั่งใดนี่ สีข้อยมักเด้นี่
<laughs> สี ป๊าดโถ
พี่น้อง
ผักสุกแล้วตักเธอลูกสาว
เดี๋ยวจักหน่อยน้ำเราก็พอดีดอกเนาะเฒ่า
ตักเธอลูกสาวก่อนบัดนี้
พี่น้อง
ต้องสองระบบครับผมเห็นน่ากินครับ
โอ้ผักเธอลูกนำนี่เด้อเพิ่นมักจะได้ผักแยงหอม
อื
พอแล้วเฒ่า
ม
หอยอิ่มบ่ล่ะ จักหน่อยแหน่
อิ่ม เอาแก้วมาเอาแก้วมา
กวาดลงเลย
อันนี้ซอยกันเฮ็ดเด้อพี่น้อง
ขอลดลงไปไปเพิ่มสีสันความแซ่บ
โอ้ยคือสิแดงแท้เนาะบัดนี้คือสิเผ็ดแท้เนาะ
แซ่บไม่ใหญ่เลย
อ้าว หาถ้วยมาใส่บัดทีนี้
ครับพี่น้องบาดนี้ มากินอ่อมแมงละง่ำแมงเหนี่ยวครับนี่แมงอีดพร้อมถึงกบน้อยครับ อ่อมเสือเดียวนี่ละกบน้อย3ตัวโอ้คือเป็นตาแสบแต่เสือเจียวลงไปแล้วบัดนี้ ผงผงผงน้ำละแห้งใหญ่
เอาเท้าอ่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่
เอาลงเท้าเอาลง
เทลงถ้วยลงสามแล้ว
อุ้ยเหนียวตุยๆดีแต่ครับผม
น่ากินขนาดเลย
กวาดเอาใหญ่
ป๊าดโถ
หมดแล้วล่ะเท้า
หมดแล้ววะ
อ่อมแมงละง่ำครับผม กับแมงอีดใส่กบ2ตัวผักกระแยงไป
ศูนย์รวม
ตาแสบบ่ครับท่านผู้ชมครับผม ใส่ละแมงอีดครับผมเดี๋ยวหาแมงอีดก่อนครับ
เดี๋ยวนั่นแหละลูก
อ๋อนี่ดีครับผม
อ่ะพ่อน้อย อยากติบข้าว
เอานั่งลงลูกบาดนี้ กินข้าว มาเด้อครับพี่น้องบาดนี้
สวัสดีจ้า
ว้ายคือว่าดีดูแท้ใหญ่
ขอท่านได้สวัสดีเด้
โอ้บอกโอ้ขอโทษสินะ
น้องหนึ่งเจ้าก็สิให้ข่อย
ผู้ใดเป็นผู้อ่อมซะ
น้องบาดนี้
พ่อแม่ยังมากินข้าวนำค่ะ
เออก็ให้มาอยู่เฮียนนำแน่
เออ ลืมจานรอง
โอ้
เอาลงให้หันกันเลยใช้ตำแตงน่ะลูก
ตะไคร้บน
ผู้ไทยอ่อมเหนียว
อ่อมแมว
มากินอ่อมเหนียวน้ำเดียวเด้อครับพี่น้องมานี่ทั้งแมงอีดทั้งแมงเหนียวนี่ แซ่บๆกับข้าวเทง
โอ้
กะสิแซ่บตัวไปขายข้าวได้เงินเนาะ
<laughs> หมานสวัสดีครับพี่นี่ครับ
มื้อนี้พ่อน้อยหมาน
10,000 กว่าบาทสวัสดีครับ
เฮ็ดจนตะเอตะแอะคือพ่ออยู่ว่าเฮาตากข้าว
ชักจะฐานะเด้อบัดนี้
<laughs>
เออ6 ทุ่มตี
มื้อนี้
1ลุกมา
เราจะได้กินเนื้อย่างแล้ว
แซ่บอย่างคักเลยเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับ แนวนี้เลย
ต้องจัดหมู่
เอาคำใหญ่ๆเลยเด้อครับแม่ครับ
พ่อน้อยบ่เห็นบ่นี่
โอ้โหแมงอี้ดครับ
โอ ย
พี่น้อง
ที่เด็ดเลยครับนี่
มีอยู่3ตัววะ
เอ้ยยำแตก
ใส่ได้บ่เนาะ
พอแฟะเลยเด้อนี่
คันมีเห็นแล้วหาเฮ้ยจักตัวดูลูกเอ้ย
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
หยิบกิน มาใส่หอดกบติ
ดาขากบ
แม่มีฮอดโกนน้ำหอมด้วยครับใจ กะทิหน่อยแบบ
เจ้าคือว่ามันจังขายาว
นี่แต่
อันนี้
<laughs> ลูกยังสิขายาวกินกบดูดู
บ่ได้ใส่พริกเด้อครับของทราย
จะจำเยอะตัว มาหน่วยบ่พริก <laughs> แซ่บค่ะ
เอาไปล้างเอา
เอ้ย
เอา
แน่แน่แน่
แมลงไม่ตาย
มันนะ
เป็นแนวใดคะ บอกว่าได้
พอแล้วบอกว่าออก
แซ่บครับพี่น้อง มากมากครับกับข้าวเทงน้ำเดียว
พริกจังหน่อย
ใส่หน่วยหนึ่งอีพ่อใส่หน่วยหนึ่ง
หน่วยเดียว
โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตก
แซ่บ
สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> ต้องบอกว่าสวัสดีครับหมู่
มื้อนี้ได้กินข้าวพร้อมครอบครัวค่ะ
เอาพัดลมมาครับแม่ครับ
สดจะขำกันได้พี่น้องเลย
บ่
พัดลมมาทอกระสีเย็นได้ครับ
ไปหน่อยแบมาโหลดกัน
เดี๋ยวให้พอเราปิดกล่องก่อน
ฮ้อนบ่ลูก
แล้วจำจัดให้ครับแม่
ธรรมดาพอจ้ะ
พอหน่อยแล้วก็ฮ้อนคือกัน
ถึง3 นาทีบ่ใส่เรื่องยาก
อยู่เถียงหน้าไม่ได้พัดลมเลย
ว้าวเมื่อคืนชุดก็งองเฮิ่นไปพัดลมเถอะ
แดดอ่อนยังไปนะ
เวลายำแตะตุบ หอมๆมันๆพี่น้อง
อันเพิ่นสอนมาขายมันพันใดเนาะอันมันแข็งๆนะ
มันอยู่กับสภาพน้ำตัวลูก
หน่วยใหญ่
สถานที่มันอยู่
อีแม่มื้อหน้าสอนเองเด้อ 4 โมงแลงเริ่มเลย
นัดกันบ่
พี่นิดก็สิมาสอน
ใช้ความอดทนได้อย่างได้กิน
แม่น
แต่ว่ามันถือบ้านละโตสองโต
เราเที่ยวเขามาหลัง สี่เที่ย วิซ่าเห็น
เราสูบบุหรี่
นางไทยถามว่ากินน้ำหวานบ่ซาสิเอาให้เพิ่นก็ว่าบ่เอา
แม่งอีกตัวนี้
อืมพอให้
โอ้
มีแมงอีดสามตัวพี่น้อย
โหนี่เด้ครับตัวหนึ่งครับนี่ครับ
บ่สี่อยู่สนอ
เอาไหม
มาเด้อครับพี่น้องนี่แมงอีดครับผม
สิได้ลิ้มลองความแซ่บ
น้ำมันโหนดีขนาด
เนาะ
มาเด้อแม่เอ้ย มื้อนี้ขายข้าวเด้อมื้อนี้แม่แม่
กินเป็นอยู่บ่ ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดนำก็บ่ได้ส่วนแบ่ง
ปีหน้าเราส่งมาซื้อปุ๋ยคันอยากได้
พอบาทแท้เนาะแม่
คันซั่นก็ คันซั่นก็เอารถค่ารถเกี่ยวบ่ใช้
พอแบ่งไว้เฮออยู่
จากบ้าน1,000
เวลาจาก2,000อยู่แล้ว
ฟ้าวมาเด้อบักเมฆเอ้ยมาบ้าน
น้ำจองว่าจิมั้ย
คันมาแล้วหมดนี่อยู่ยากอะ
ไม่เบิดเดี๋ยว ฝากไปท่าดอกแม่
บ่ปีใหม่พู้นบ่ล่ะ
เราทวงเด้พญาหน่อยอย่าเว้าเด้
เอาก็เฮ้ยดีได้เลยยาย
เว้ากันไว้ก่อนว่าบ่โอน
บ่โอนมาดิครับ
ต้องมาเอาเองเนาะใช่เนาะ
ต้องมาเอา
แม่น
ค่าน้ำมันมากกับเบิดแล้วบัดนี้ครับ
บางทีรถบัสก็บ่เกิน500แล้ววะ
รถบัสอย่างเลนบ่ฮู้
มีอยู่ได้
บ่แล้วก็ได้เห็นแต่รถตู้
แล่นอยู่
เนาะรถบัสสารคามน่ารักเลย
รถสีชมพู
รถบัสมาลงกุชินารายณ์เลยแม่นบ่ครับ
แม่นลูก
แม่น
โอ้ก็สบายเนาะ
ไอ้เทโตเรา มักคือหยังตัวรถกล่องมันนั่น
ลืมสดตำโทพี่น้อง
แกง
แตง
โอ้บ่ผิด ตำแตงได้ปางตำมาลูกสาวเสื้อมาคิดหน่อยนึง
แล้วฮ้อนแล้วได้นั่น
ลองมาก่อน แซ่บอยู่
นะคะ
ใช่กับแม่คือว่า
พี่ทิพย์
พร้อมกันได้ตลอด
เอ้าพ่อเลามักเว้าผิดไหม
ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับผมมื้อนี้กินอ่อมเหนี่ยวครับแมงละงำแมงอีดเท่านี้ละแซ่บขนาดครับพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาครับมาแซ่บๆนำกันเด้อ
เมนูเด็ด
กับข้าวเทงมื้อนี้ได้กัน
ว่าลมมาต่ำ
<laughs>